กล่าวอวยพร สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับผมนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับช่วงนี้ก็ ใครขอกราบเรียนเชิญท่านดร.พายัพ ปั้นเกตุนะครับ
ผม56กว่าไปนิดนึง อายุก็มากขึ้นทุกวันสังขารก็ไม่เที่ยงแท้ มันเสื่อมไปตามกาลเวลา นะครับ แต่ก็ไอ้ที่ไม่เสื่อมเลยคือความห่วงใย ที่มีต่อเพื่อน แล้วก็พี่น้อง ชาวบ้านเราทุกคน ก็ เมื่อก่อนนี้ คุณพ่อคุณแม่ของสมหวังก็มีความห่วง สมหวังนี่แหละครับ เพราะอยากให้ลูกชายตัวดำๆอ้วนๆเนี่ยสมหวัง ก็เลยตั้งชื่อลูกว่าสมหวัง สมหวังก็ทำให้พ่อแม่สมหวัง ได้ตามอัตภาพที่ตัวเองทำได้ แล้ววันนี้ สมหวังก็ได้สมหวังเหมือนกัน คือได้ลูกที่ดี ต้องบอกว่า สมหวังเขา เลี้ยงลูกเหมือนเพื่อน ลูกมีสองคนป่ะ เมีย สมหวังก็ มีเมียคนเดียว แล้วก็มีลูกสองคน ผู้ชายคนผู้หญิงคน เขาเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนจริงๆก็คือ มีอะไรปรึกษาหารือกัน ใช้ชีวิตกินอยู่หลับนอนกับลูก แล้วก็มีความสุขในยามทุกข์ก็มีลูกเป็นเพื่อน มีเมียข้างๆมีลูกคอยประโลมใจ20 ปี สมหวังก็บอกว่า อยากเห็นลูก ได้บวชได้เห็นชายพระเหลือง เพื่อนผมก็ได้เห็นชายพระเหลืองของลูกวันนี้ แล้วก็เป็นความสุขใจของคนที่เป็น พ่ออย่างสมหวังแล้วก็ เป็นแม่เห็นไหมชื่ออะไร เพชรลา ของเมียชื่อเพชรลาเปียก คือพูดได้ไม่ผิดไงไม่ทักไม่ผิด นะครับ ก็ พูดยาวก็เพราะว่า เป็นเพื่อน ก็เลย อวยพรแล้วก็ทักทายเพื่อน แล้วอยากเรียนพี่น้องทั้งหลายว่า วันนี้ เพื่อนผมได้สมหวังไปแล้ว คือลูกบวชแล้ว20เท่าไหร่นะ ลูก25พ่อ55แม่เท่าไหร่แม่50ผม56เต็มจะบวกแล้วแต่ไม่อยากบอกว่าจะเพิ่ม ลูกเพิ่ง11ขวบ นี่ถ้าเกิดว่าผมรู้แล้วว่ามีลูกแล้วดีผมมีลูกมันทุกแม่ทุกแม่เลยจบหมดเรื่อง จะได้บวชมันทุกคนเลย แต่พอดี ไอเรามันติดคุกบ่อย หนีบ่อย นะครับ ก็เลย เวลาที่เราหนีบ้างเวลาเราติดคุกบ้าง เขาก็เลยหนีไปมีผัวที่ดีกันหมด เหลือเจ๊บุ๋มอยู่คนหนึ่ง แค่นั้นแหละนะครับ ไม่ได้หาเพิ่ม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะ หลวงพ่อแป้นในโบสถ์เนี่ย หลวงพ่อแป้นหลวงพ่ออยู่กุฏิ หลังนี้ นะครับ ที่ตอนสมัย วัยรุ่น เด็กๆยายหยุดขึ้นมาขายของอยู่ตรงนี้ นะครับ หลวงพ่อแป้นสมัยโน้นหลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อช่วย ก็ อยู่ในใจของพี่น้องทุกคน ก็ขออำนาจหลวงพ่อแป้นหลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อบุญช่วย แล้วก็หลวงตาเถา ผมจำหลวงตาเถาได้คนหนึ่ง นะครับได้องค์หนึ่ง ก็ และก็ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของพระผู้เป็นเจ้า ที่อยู่ฝ่ายแม่ เพชรลา นะครับซึ่งเป็น แคทอลิก ก็ขอให้พระผู้เป็นเจ้า หลวงพ่อแป้น หลวงพ่ออยู่หลวงพ่อช่วยอาจารย์เถาหลวงพ่อเถา ช่วยโปรดดลบันดาลให้ ครอบครัวของเพื่อนสมหวังและเพชรลา ได้มีความสุข กายสุขใจ มั่งมีสีสุขด้วยลาภยศ สรรเสริญ ในวันข้างหน้าสืบไป และ หลังจากที่ พระภิกษุรูปใหม่ได้สิกขาลาเพศแล้วขอให้ท่านมีความสุขความเจริญด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับพี่น้องแขกเหรื่อทั้งหลาย ที่มาร่วมงาน ของเพื่อนผมวันนี้ขอให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ พบแต่ความมั่งมีสีสุขเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ทุกๆท่านทุกๆคนเช่นเดียวกันครับขอขอบคุณครับ